ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ตัดสินใจมาเซ็นสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งมาในบทบาทนางเอกนะคะก็ตอนนี้เซ็นสัญญาไป3
ครับ
ปีค่ะ
แฟนคลับแฟนเพลงจะเห็นอย่างจากอ๋อมแอ๋มบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาสิ
ก็คืออยากจะบอกว่าได้เห็นในสิ่งที่ทุกท่านไม่เคยเห็นแน่นอน ยกตัวอย่างเช่นคือลำเรื่องจำปาสีต้น
นางเอกไม่ป้ายแดงนางเอกไม่แกะกองเลยนะฮะอ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับหนุ่มเจรามีโอกาสได้ไปเจอเพิ่นอยู่งานก็ไปถามว่าโอ้ยจังใดเนาะอ๋อมแอ๋มเนาะคือได้วนเวียนมาเป็นหมอลำไม่ได้สังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงและพี่น้องครับพ่อมาสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว สิเป็นนางเอกแนวใด ล่ำเรื่องต่อก่อนปีนี้เป็นแบบใดโดยเฉพาะฤดูกาลปี 67 ฟังจากปากอ๋อมแอ๋มสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแล้วกันพี่น้องครับ
ท็อปไลน์สายเปย์กับหนุ่มเจียราทางช่องท็อปไลน์ทีวีเมื่อนี้ยังออกนอกสถานที่คือเก่าพี่น้องครับบอกเลยว่าผ้ามาแกะกองผ้ามาเปิดป้ายแดงเลยพี่น้องครับ น้องใหม่แห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นไปผู้ใดผู้ใดพี่น้องครับต้องเป็นคนนี้เลยนะคืออ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงสวัสดีครับ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงซื้อนี่เริ่มมาในกระแสโซเชียล อ่ะแนะนำตัวให้คุณผู้ชมรู้ใจเถอะนะครับ
ค่ะ
อ่ะเราถือให้เอง
จ้ะน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงค่ะเป็นนางเอกน้องใหม่ค่ะนางเอกใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
เอาจังสี่พี่น้องครับเขาต้องใส่วิธีการแบบไอ้โจเด้ คนบอกว่าสิเขามาในวงแบบใหม่ๆต้องออดิชั่นเสียงก่อน เอาขอหนึ่งก่อนเล่าเลยเอามา
ค่ะ ละพอแต่เปิดผ้าม่านกั้ง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนอกคันเขินมาเสินกันอยู่เทิง ห่าง ฟ้อนเสินกัน อยู่ริม หาด
ฮึบไปก่อนฮึบไปก่อนโอ้โห ถ้าเกิดอยู่ไหนเวทีตอนนี้มาไล่ต้องติดเหรอเนี่ย เอาออมแอมครับเล่าถึงที่ไปที่มาแบบคร่าวๆเนี่ยเป็นจังไหนมาจังไหนคือเดี๋ยวมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
อ๋อค่ะน้องอ๋อมแอ๋มนะคะปกติแล้วก่อนหน้านี้เป็นศิลปินเดี่ยวค่ะก็มีหลายๆผลงานเพลงทางช่อง YouTube นะคะอย่างที่แฟนคลับแฟนเพลงหูจักกับซิมีเพลงสะออนอีสานสาวนาหารักผู้สาวนุ่งสิ้นแล้วก็อีกหลายๆบทเพลงที่อ๋อมแอ๋มเฮ็ดขายเพลงเองก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็ในช่วง
ครับ
ที่บอสเพิ่นหานางเอกใหม่เนาะตามหานางเอกใหม่แล้วมันเป็นช่วงที่หนูแบบอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าการที่มาขึ้นหมอลำมูเนี่ยเป็นครั้งแรกของหนูคือกัน
ครับ โอ
เป็น้วงแรก ครั้งแรกของหนูเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของหนู
นอกจากคำว่าเปิดประสบการณ์แล้วใช้คำว่าเปิดซิ่งเลย
<laughs> ค่ะ ก็คือบ่เคยไปหมอลำวงใดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ทางบอสโจท่านทนายเอติดต่อไป ก็ตัดสินใจบ่ยากเลยจ้ะเพราะว่าหนูมองว่าบริบทของวงน่าจะเข้ากับหนูแบบว่าหนูเป็นคนมักฟ้อนมักแบบลำแบบฟ้อนอย่างซี้นะจ๊ะแล้วก็
เอาเหรอยังลำเพิ่นเดี๋ยวบัดนี้บ่ยากถึงลำเฮาอ่ะ
ถามว่ายากไหมยากค่ะแต่ว่าหนูก็พอมีพื้นฐานเพราะว่าเราเคยเรียนรำมา ส่วนหนึ่งที่นี่แต่ว่าหนูก็บ่ค่อยได้เอามาใช้เพราะว่าเรามาในสายเพลงศิลปินลูกทุ่งมากกว่าค่ะที่นี่พอบอสติดต่อไปหนูก็เลยมองว่ามันเป็นโอกาสด้วยค่ะก็เลยแบบบ่ปิดกั้นเจ้าของค่ะเปิดโอกาสให้เจ้าของแล้วก็ตัดสินใจมาเซ็นสัญญากับสาวน้อย
อ๋อ เออ อืม อืม
เพชรบ้านแพงซึ่งมาในบทบาทนางเอกนะคะก็ตอนนี้เซ็นสัญญาไป3ปีค่ะ
ครับ เอ อ
แต่ว่าตอนนี้มาได้แค่3เดือนเพิ่ง3เดือนนะคะ
เซ็นสัญญา 3 ปีมาได้3 เดือน
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคเริ่มต้นอ๋อมแอ๋มครับที่นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าเข้ามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วมีความคาดหวังหรือว่าหุ้ยฉันวาดฝันอะไรแบบใดดีวะ
ถามว่าทุกคนที่ตั้งใจเขามาต้องมีมากับความหวังและความฝันแน่นอนค่ะ
อืม
หนูก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความฝันค่ะเป็นศิลปินตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบ ก็อยากมีชื่อมีเสียงคือผู้อื่นเขาคือกันแล้วก็แบบ
ครับ
เรามองว่าในตัวเรามีอะไรบ้างมีศักยภาพในด้านใดคนเฮาถ้ามีศักยภาพในด้านใดแล้วมันบ่มีเวทีให้โชว์นี่มันก็บ่ได้โชว์ออกไปมันก็บ่ได้มีค่าเนาะอ้ายว่าบ่ที่นี่พ่อหนูมองว่าถ้าเรามาอยู่สาวน้อยแล้วก็ในช่วงนี้เป็นยุคกระแสโซเชียลแล้วก็วงของเราเนี่ยเรียกได้ว่าแบบอันดับหนึ่งเลยนะคะเรื่องโซเชียล
อืม แมน ถูกต้อง อืม ครับ ถูกต้อง
ค่ะก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเกิดเรามาแล้วก็สามารถต่อยอดในสิ่งที่เรามีได้ด้วยว่าเราจะ
อืม
ตอบแทนองค์กรแบบใดองค์กรตอบแทนเราแบบใดคือทั้งสองฝ่ายต้อง win-win กันและกันและก็หนูมองว่า สาวน้อยจะเป็นอีก จุดหนึ่งที่จะช่วยผลักดันหนูไปให้ถึงความฝันหนูคือกัน ค่ะ
ฤดูกาลนี่แฟนคลับแฟนเพลงจะเห็นอย่างจากอ๋อมแอ๋มบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาสิ
ก็คืออยากจะบอกว่าได้เห็นในสิ่งที่ทุกท่านไม่เคยเห็นแน่นอน
เออ
ยกตัวอย่างเช่นคือลำเรื่องจำปาสี่ต้น
อืม อืม
ซึ่งอยากจะบอกว่าท้าทายหนูมากค่ะ
จำปาซีต้น
ค่ะ
ตืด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 กำลังนึกถึงอยู่ว่าอ๋อมแอ๋มควรสิเป็นบทอหย่าง
ของหนูได้เป็นบทนางปทุมมานางคำกองค่ะ
อ๋ออยู่ในกล่อง
เป็นตัวเอกแม่นค่ะ
นี่นางเอกเขาต้องอยู่ในกล่องเด้
ที่ ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับหนูมากนะคะก็ฝากพี่น้องค่ะเอาใจซอยในเด้อจ้า
ครับ อืม สอบก่อนล่ำไปสอบก่อนล่ำไป
ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วค่ะแล้วก็
เพราะใดบ่อยากฟัง ขอฟังก่อนหมู่ได้บ่
ยังค่ะยังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันบ่เป๊ะเดี๋ยวลำออกไปเดี๋ยวสิมีอันนี้
เออ บอสตีหัวเด้แล้วมาไปดิบอสตีหัวเด้เออ
<laughs> ค่ะก็เพราะว่าช่วงนี้มันมางานมินินำค่ะเวลาซ้อมก็ยังบ่มีแต่ว่าจะเริ่มซ้อมกันจริงจังคือวันที่1เป็นต้นไป
ครับ อืม อ๋
ไปซ้อมลำแม่นเข้าบ้านพักจ้ะ
เข้าบ้าน เอาถ้าเกิดอยากติดตามอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงช่องทางใดแน่ให้แฟนคลับ FC หรือว่าแฟนๆรายการของท็อปไลน์ทีวี
ค่ะก็ฝากพี่น้องแฟนๆของ Topline TV นะคะ แล้วก็ FC หมอลองหมอลำทั่วประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ ฝากนางเอกน้องใหม่ค่ะน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ติดตามได้ทาง Facebook Fanpage อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง หรือว่าอ๋อมแอ๋มละไมแสงทองนะคะ แล้วก็มีช่อง YouTube นำจ้ะอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official ค่ะ พี่น้องสิได้เห็นกิจวัตรประจำวันของอ๋อมแอ๋มแล้วก็ศิลปินพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงค่ะ เพราะว่าเขาสิลงคลิปทุกมื้อเลยค่ะทางช่อง YouTube นะคะ
ศิลปินน้องใหม่นี้ปังแน่นอนกระแสในโซเชียลมาแห้งแห้งอีหลีอ้าวขอให้ดังๆ ปังๆนะครับผม เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีเนาะ
ขอบคุณนะคะ
เออบ๊ายบายครับ
อ๋อมแอ๋มละมัยแสงทองเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกได้ที่มีประสบการณ์และก็มีความสามารถบ่ว่าจะเป็นการร้องการร่ำแม้นว่าจะเป็นการเข้ามาสู่วงการหมอลำในฤดูกาลแรกเทื่อแรกพี่น้องครับ แต่แฟนคลับ FC เพิ่นโอ้ยพวกพ่อพ่อแม่แม่นะฮะ พร้อม support เต็มที่ โดยเฉพาะ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอารอติดตามกันแล้วกันครับพี่น้องครับ ว่าในฤดูกาลนี้สิถ่ายทอดบทบาทการแสดงล่ำเรื่องต่อก่อน โดยเฉพาะหมอลำกกขาขาวสาวลำเพลินจังสินะเสี่ยวมาได้ดีแค่ใด รอติดตามจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเรากันเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปิน เป็นอีกหนึ่งนางเอกหมอลำที่น่าจับตามองมาก ๆเลยนะฮะ